และแล้วเราก็มาถึงสูตรการ diff ที่หลายๆคนเนี่ยก็น่าจะคุ้นเคยแล้วนะครับ ก็คือว่าถ้าเราจะ diff ค่าคงที่นะ จะ diff ค่าคงที่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะออกมาเป็นสูตรไปนะครับ ถ้าเรา diff กำลังของ x ถ้าเรา diff x กำลัง r f กำลัง r เนี่ยจะ diff แล้วได้เป็น r คูณ x กำลัง r ลบหนึ่งไปนะครับ หรือปกติเนี่ยก็คือสมมตินะว่าเรามี x กำลัง r อยู่เวลาที่เราจะ diff ฟังก์ชันตัวเนี้ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าเราจะดึงเลขชี้กำลังลงมานะครับ เลข r เลขชี้กำลังตรงนี้ เราก็จะดึงมาคูณไว้ข้างหน้า x แทน ก็เลยจะกลายเป็น r แล้วก็คูณกับ x ยกกำลัง แต่ว่าตรงนี้เดิมมันเป็น r อยู่ เราดึงลงมาแล้ว เราก็จะลดเลขชี้กำลังตรงนี้ไปอีกหนึ่งเป็น r x กำลัง r ลบหนึ่งแบบนี้ไป ถ้าหากว่าเราจะ diff ฟังก์ชันที่มีค่าคงที่อะไรสักอย่างคูณอยู่เนี่ยค่าคงที่ตรงนั้นน่ะ เราก็จะทิ้งไว้แบบนั้นนะครับ แล้วก็ถ้าเราจะ diff อะไรก็แล้วแต่บวกกันลบกัน เราก็สามารถแยก diff ทีละตัว แล้วก็เอามาประกอบร่างกันทีหลังได้เลย เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างทำมาตรงนี้กันเลยนะ ข้อ A ตรงนี้เราอยากจะ diffพายบวก e กำลังสองบวกหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบวก log สามฐานสองบวกสองกำลังแปดซึ่งถ้าเราดูดีๆเนี่ยแต่ละก้อนทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้ที่จริงแล้ว มันเป็นค่าคงที่ทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับ สังเกตว่าพายก็เป็นค่าคงที่เนาะพายเป็น สามจุดหนึ่งสี่ กว่าๆ e เป็นสองกว่าๆยกกำลังสองไปก็เป็นค่าคงที่อยู่ดีหนึ่งร้อยสิบเอ็ดก็เป็นเลขธรรมดาตัวหนึ่ง log สามฐานสองก็เป็นเลขตัวหนึ่ง สองสิบแปดไม่ใช่สิบสองกำลังแปดเนี่ยก็เป็นเลขตัวหนึ่งแปลว่าทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้ที่จริงแล้วมันก็ถือว่าเป็นค่าคงที่ธรรมดาตัวหนึ่งแค่นั้นเองหรือเราจะมองอย่างนี้ก็ได้ว่าเมื่อไรก็แล้วแต่ที่ฟังก์ชันของเรานะไม่มีตัวแปร x อยู่ ไม่มีตัวแปรอยู่เนี่ย ก็แปลว่าทั้งหมดทั้งมวลตรงนั้นอ่ะมันจะเป็นค่าคงที่ไป ซึ่งเมื่อไรก็แล้วแต่ที่เราเจอค่าคงที่อยู่เฉยๆเนี่ย diff เสร็จแล้วปุ๊บก็เลยจะออกมาเป็นศูนย์ไปนะครับข้อ A ตรงนี้ diff เสร็จแล้วก็จะเป็นศูนย์ไปเฉยๆเลย ข้อ B ตรงนี้เราอยากจะ diff x กำลังสองบวก สาม x บวกหกเนาะตรงนี้เราก็สามารถ diff ทีละตัวแยกกัน แล้วก็เอามาประกอบร่างบวกกันทีหลังได้เลยพจน์แรกตรงนี้เรามี x กำลังสองอยู่สังเกตว่าเราก็จะใช้ข้อสองมันนะครับเมื่อไรก็แล้วแต่ที่เราเจอเลขยกกำลังเราก็จะสามารถดึงเลขชี้กำลังตอนนั้นตรงนั้นอะลงมาได้เลย x กำลังสองตรงนี้เรา diff เสร็จปุ๊บก็จะได้เป็นเราดึงสองลงมาก็จะเป็นสองคูณกับ x ยกกำลังหนึ่งเฉยๆไปนะครับจะเป็นสองคูณกับ x ยกกำลังสองลบหนึ่งก็เป็นได้หนึ่งเนาะเราดึงสองตรงนี้ลงมาไว้ข้างหน้านะครับแบบนี้นะเราดึงสองมาไว้ข้างหน้า ก็จะได้เป็นสองตัวนี้ลงมาเนาะ ทีนี้พอถัดมา พอถัดมาต่อ พอถัดมาตรงนี้เรามี สาม เอ็กซ์ นะครับสังเกตว่าสามเป็นค่าคงที่ที่คูณกับอะไรสักอย่างอยู่ดังนั้นสามนั้นน่ะก็จะอยู่ของมันอย่างนั้นเราก็จะมีเลขสามอยู่อย่างนั้นของมันนะ แล้วก็ diff x ตรงนี้ถ้าเราจะ diff x x เฉยๆอ่ะจะ diff แล้วได้หนึ่งนะครับที่มาก็คือว่าตรงนี้เวลาที่เรามี x เฉยๆเนี่ยมันก็คือ x กำลังหนึ่งเนาะดังนั้นพอเรามี x กำลังหนึ่งเนี่ยเราก็จะใช้ข้อสองตัวนี้นะครับ diff ของ x กำลังหนึ่งก็จะกลายเป็น หนึ่ง คูณกับ x กำลังศูนย์ไป สังเกตว่าตรงนี้มันเป็นเลขยกกำลังของ x นะ เราจะมี หนึ่ง อยู่ที่เลขชี้กำลังเนาะ ดังนั้นเราก็เลยจะดึง หนึ่ง ตรงนี้ลงมาไว้ข้างหน้าได้เป็นเลขหนึ่งสีม่วงตรงนี้มาเดี๋ยวผมขอใส่สีให้มัน ตรงอ่ะโอเค เลขสามตรงนี้เราอยู่คงที่ของมันอย่างนั้นนะ แล้วก็เลขหนึ่งที่อยู่ตรงเลขชี้กำลังเราดึงลงมาไว้ข้างล่างได้เป็นหนึ่งตรงนี้มา แล้วก็พอเราดึงหนึ่งตรงนี้ลงมาเสร็จปุ๊บเราก็เลยจะลดเลขชี้กำลังลงไปหนึ่งกลายเป็น x กำลังศูนย์เฉยๆนะครับ ซึ่ง x กำลังศูนย์เนี่ยก็จะได้เป็นหนึ่งไปเดี๋ยวผมขอมาเขียนรอบสุดท้ายอีกทีหนึ่งแล้วก็ตัวสุดท้ายตรงนี้นะ หกตรงนี้สังเกตว่าหกเป็นค่าคงที่ดังนั้นหกเนี่ยก็เลยจะดิฟแล้วกลายเป็นศูนย์ไปนะครับ ทีนี้เผื่อบางคนสงสัยเอ๊ะทำไมสามกับหกตอนนี้เราปฏิบัติไม่เหมือนกันอ่ะก่อนหน้านี้เราดิฟสามแล้วก็ทิ้งไว้อย่างนั้นแต่ว่าหกตรงนี้ดิฟแล้วมันกลายเป็นศูนย์นี่หว่า อันนี้จะเป็นกรณีแบบเบอร์หนึ่งกับกรณีแบบเบอร์สามนะครับเลขหกสีชมพูตรงนี้จะเป็นกรณีแบบเบอร์หนึ่งนะถ้าเรามีค่าคงที่เฉยๆที่ไม่มีตัวแปรอยู่ตรงนั้นน่าจะเป็นค่าคงที่ดิฟแล้วจะเป็นศูนย์ไปแต่ว่าพจน์กลางตรงนี้สังเกตว่ามันคูณกับ x อยู่ ถ้ามันคูณกับอะไรสักอย่างอยู่มีตัวแปรอยู่เนี่ยเราจะมาใช้หลักข้อสามตรงนี้แทนนะครับถ้าเรามีค่าคงที่คูณกับอะไรสักอย่างที่มันเป็นตัวแปรอยู่เนี่ยดิฟแล้วมันก็จะอยู่ของมันอย่างนั้นเราไม่ต้องทำอะไรกับมันไป ทีนี้ข้อถัดมาข้อ C ตรงนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันที่เริ่มซับซ้อนขึ้นมาแล้วสังเกตว่าเราจะมี x ยกกำลังอยู่ที่เป็นตัวส่วนตรงนี้นะครับแล้วก็มีกำลังเลขลบตรงนี้อยู่ทีนี้หลักการจัดรูปเดี๋ยวผมขอพูดถึงหลักการคร่าวๆตรงนี้ก่อนนะก็คือว่าเวลาที่เรามีเลขชี้กำลังเป็นลบเนี่ยมันคือการกลับเศษเป็นส่วนนะครับ x กำลังลบหนึ่งเนี่ยคือหนึ่งกำลังคือหนึ่งส่วน x นะแล้วก็ x กำลังลบ n เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เลขชี้กำลังเป็นลบก็จะเป็นการกลับเศษเป็นส่วนไป หรือเมื่อไรก็แล้วแต่ที่เลขชี้กำลังเป็นเศษส่วนอย่างเช่น x ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองเนี่ยจะออกมาเป็น root ของ x นะครับแล้วก็ถ้าเรามี x สมมตินะยกกำลัง n ส่วน m เนี่ยก็จะออกมาเป็น root ที่ m นะครับจะเป็น root ที่ m ของ x กำลัง n ไปดังนั้นเดี๋ยวผมขอ ขยับเคลียร์พื้นที่นิดหนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็น root ที่ m ของ x กำลัง n แบบนี้ไปนะครับดังนั้นเมื่อไรก็แล้วแต่ที่เราเจอหนึ่งส่วน x เจอหนึ่งส่วน x กำลังอะไรสักอย่างหนึ่งเจอ root x เจอ root อะไรสักอย่างหนึ่งของกำลังของ x แบบนี้เราก็ต้องมาใช้เอกลักษณ์ตรงนี้มาจัดรูป x ให้อยู่ในรูป x ยกกำลังอะไรสักอย่างก่อนสังเกตว่าสาเหตุที่เราต้องจัดรูปให้เป็นรูป x ยกกำลังอะไรสักอย่างแบบนี้ จัดรูปให้มันอยู่ในรูปสีม่วงแบบนี้เพื่อที่ว่าเราจะได้สามารถใช้หลักข้อสองตรงนี้ได้นะครับก็คือว่าเราจะได้สามารถดึงเลขชี้กำลังตรงนี้ลงมาได้เราจะได้สามารถดึงเลขสีม่วงตรงนี้ลงมาได้อ่ะโอเค ดังนั้นเดี๋ยวเริ่มมาข้อ C ตรงนี้เดี๋ยวผมจัดรูปพจน์แรกก่อนละกัน เราจะมีเดี๋ยวรูทสามตรงนี้จะเป็นค่าคงที่เราจะไม่ทำอะไรกับมันเราจะทิ้งไว้ก่อนแต่ว่าเดี๋ยวผมขอเขียนกันนะก็คือเราจะมีรูทสามเราทิ้งไว้อย่างนั้นก่อนนะครับแล้วก็ x ยกกำลังสี่ตรงนี้สังเกตว่าเมื่อไรก็แล้วแต่ที่เรามี x อยู่ที่ตัวส่วนเนี่ยก็คือการที่เลขยกกำลังเลขชี้กำลังตรงนี้เป็นลบเนาะตรงนี้ก็เลยจะเป็นรูทสาม x ยกกำลังลบสี่นะครับ ทีนี้พอถัดมาเนี่ยตรงนี้สังเกตว่า หนึ่งจุดหนึ่ง ตรงนี้กับลบสามส่วนเจ็ดตรงเนี้ยมันอยู่ในรูป x ยกกำลังอะไรสักอย่างอยู่แล้วเราไม่ต้องจัดรูปอะไรมันนะครับเป้าหมายปลายทางของเราอะก็คือเราอยากจะให้ฟังก์ชันของเราเนี่ยอยู่ในรูป x ยกกำลังอะไรสักอย่างอยู่ในเหมือนรูปสีม่วงตรงนี้เนาะดังนั้นตรงนี้สองพจน์ถัดมาเรายังไม่ต้องจัดการอะไรกับมัน สอง เอ็กซ์ ยกกำลัง หนึ่งจุดหนึ่ง นะแล้วก็ ลบด้วย สี่ เอ็กซ์ ยกกำลังลบสามส่วนเจ็ดนะครับอ่ะโอเค สังเกตว่าตรงนี้ผมยังไม่ได้ดิฟนะยังเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะเราแค่จัดรูปพจน์แรกตรงนี้นะครับแล้วก็เราจะใช้หลักการเดิมเลยก็คือว่าพอเรามีพจน์อะไรก็แล้วแต่หลายๆตัวมาบวกกันลบกันเนี่ยเราก็จะดิฟทีละตัวแยกกันไป ตรงนี้สังเกตว่าเราก็จะมีของอีหลอบเดิมอยู่นะครับเลขค่าคงที่ที่คูณกับอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยดิฟเสร็จแล้วมันก็จะอยู่ของมันอย่างนั้นแล้วก็สิ่งที่เราจะทำกับค่าคงที่เนี่ยก็คือว่าเดี๋ยวเราจะดึงลงมาข้างล่างแล้วก็จะลบเลขชี้กำลังตรงนี้ลงไปอีกหนึ่งดังนั้นตรงนี้พอเราดิฟเสร็จแล้วนะก็จะได้เป็นพจน์แรกจะเป็นรูทสามอยู่อย่างไรของมันไม่ใช่อยู่อยู่อยู่ของมันอย่างนั้นโอเค รูทสามนะครับแล้วก็คูณกับเราดึงลบสี่ลงมาเนาะ ดังนั้นสังเกตต้องระวังนิดนึงนะพอเราดึงลบสี่ลงมาแล้วเนี่ยเราก็จะลบเลขชี้กำลังตรงนี้ไปอีกหนึ่งนะครับแต่ว่าลบสี่ลบเพิ่มไปอีกหนึ่งเนี่ยก็จะกลายเป็นลบห้าไปอันนี้ต้องเป็นประเด็นที่ต้องระวังนิดหนึ่งบางทีเราจะชอบเผลอคิดว่าเป็นลบสามโอเคประเด็นถัดมา ตอนนี้ก็จะเป็นสองที่เดิมเป็นค่าคงที่ก็จะอยู่ของมันอย่างนั้นแล้วก็เราจะคูณกับ หนึ่งจุดหนึ่ง ตรงนี้ดึงลงมาก็จะได้เป็น หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วก็ x ยกกำลังเราเอาหนึ่งไปลบออกจากเลขชี้กำลังตรงนี้ก็เลยจะได้เป็นจะได้เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง แบบนี้ไปนะครับสังเกตว่าเดี๋ยวผมใช้ไฮไลท์สีม่วงตรงนี้เป็นเลขที่เกิดมาจากการที่เราดึงเลขชี้กำลังลงมาเนาะ แล้วก็พจน์สุดท้ายตรงนี้ก็จะเป็นลบนะครับสี่แล้วก็คูณกับ ตรงนี้เรามีลบสามส่วนเจ็ดเราดึงลงมาก็จะได้เป็นลบสามส่วนเจ็ดเนาะแล้วก็จะคูณกับ x ยกกำลัง เราเอาหนึ่งเนี่ยไปลบออกจากลบสามส่วนเจ็ด ลบสามส่วนเจ็ดลบหนึ่งเนี่ยหนึ่งเราเขียนเป็นเจ็ดส่วนเจ็ดไปละกันดังนั้นตรงนี้ ก็เลยจะได้เป็นลบสิบส่วนเจ็ดไปนะครับก็จะเป็น x ยกกำลังลบสิบส่วนเจ็ดไปเนาะ เดี๋ยวผมขอใส่สีให้นิดหนึ่งตรงนี้เป็นสีไม่ใช่สีสีตรงนี้ก็สีส้ม เราจะมีสีสีส้ม ตรงนี้แล้วก็ลบสามส่วนเจ็ดที่เกิดจากการดึงเลขสีม่วงตรงนี้ลงมานะครับ ถ้าเราอยากจะจัดรูปตรงนี้ต่อนิดนึงเดี๋ยวผมจัดรูปให้ดูต่อนิดนึงก็ได้ ก็คือว่าเรามีรูทสามคูณกับลบสี่ก็จะได้เป็นลบสี่รูทสามไปเนาะ แล้วก็เราจะมี x กำลังลบห้าเมื่อไรก็แล้วแต่ที่เลขชี้กำลังเป็นลบเราก็จะได้ว่าตรงนั้นน่ะจะเป็นการกลับเศษเป็นส่วนไปก็คือจะเป็นการคูณด้วยเศษหนึ่งส่วน x กำลังห้าหรือถ้าจะเขียนอีกแบบหนึ่งก็คือมันจะเป็นสี่รูทสามตรงนี้เราก็หารด้วย x กำลังห้าไป พอถัดมาเราจะมีสองคูณกับลบไม่ใช่สี่ของสองคูณกับ หนึ่งจุดหนึ่ง ก็จะเป็น สองจุดสอง นะครับบวกกับ สองจุดสอง นะ คูณกับ x ยกกำลัง ศูนย์จุดหนึ่ง x ยกกำลัง ศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ยที่จริงเราจัดรูปต่อได้อีกนิดนึงนะก็คือ x กำลัง ศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ย ศูนย์จุดหนึ่ง มันคือหนึ่งส่วนสิบนะครับคือ x กำลังหนึ่งส่วนสิบเนาะเมื่อไรก็แล้วแต่ที่เลขชี้กำลังเป็นเศษส่วนจะหมายถึงว่าตรงนั้นอ่ะมันคือ root ไป x กำลังหนึ่งส่วนสิบเนี่ยมันคือ root ที่สิบของ x นะครับการที่เลขชี้กำลังเป็นเศษส่วนตรงนี้คือการที่ติด root และตรงนี้ก็จะเป็น root ที่สิบของ x ไป แล้วก็พจน์สุดท้ายตรงนี้ก็จะเป็นลบเจอลบเป็นบวกก็จะเป็นบวกด้วย บวกด้วยสิบสองส่วนเจ็ดนะแล้วก็เราจะมี x ยกกำลังลบสิบส่วนเจ็ดตรงนี้อยู่การที่เลขชี้กำลังเป็นลบเนี่ยคือการกลับเศษเป็นส่วนดังนั้นตรงนี้ผมก็จะมีคูณกับเศษหนึ่งส่วน x ยกกำลังสิบส่วนเจ็ดแบบนี้นะครับหรือถ้าผมจะเขียนอีกแบบหนึ่งนะตรงพจน์สุดท้ายเนี่ยจะเป็น สิบสองแล้วก็จะหารด้วยสี่คูณกับ x ยกกำลังสิบส่วนเจ็ดแบบนี้ไปเนาะเราจะมีลบเจอลบเป็นบวกแบบนึงนะสี่ สามสิบสองเอ้ยตอนนี้เป็นเลขเจ็ด นี้ จะเป็นลบเจอลบเป็นบวกนะครับสี่ สามสิบสองแล้วก็เจ็ดอยู่ที่ตัวส่วนตรงนี้ถูกต้องแหละแล้วก็ x ยกกำลังแล้วลบสิบส่วนเจ็ดตรงเนี้ยเราการที่เลขชี้กำลังเป็นลบก็คือการกลับเศษเป็นส่วนก็จะได้เป็นส่วน x กำลังสิบส่วนเจ็ดแบบนี้ไปนะครับอ่ะมาดูข้อ D ตรงนี้กันต่อ เราจะมี root ห้า x root ห้า x ตรงนี้สังเกตว่าเราจะมีพจน์แรกคือ root ห้าเนี่ยจะเป็นค่าคงที่อยู่นะครับแต่ว่าตรงนี้เราต้องจัดรูปดีๆนิดหนึ่งก็คือว่า root เนี่ยมันจะสามารถกระจายเข้าไปในการคูณได้ ในเรื่องแคลคูลัสเนี่ยบางทีเราอาจจะต้องมาจัดรูปฟังก์ชันที่โจทย์ให้มาดีๆก่อนนิดหนึ่งก็คือว่าถ้าเรามี root ab นะสมมติ root ab เนี่ยเราจะเขียนให้เป็น root a คูณกับ root b นะครับดังนั้น root ห้า x ตรงนี้ถ้าผมจะเขียนใหม่นะตรงนี้จะเขียนใหม่ได้เป็น root ห้าคูณกับ root x นะครับก็จะมีสองตัวคูณกันซึ่ง root x เนี่ยก่อนหน้านี้เรามีอยู่ว่า root x ก็คือ x ยกกำลังหนึ่งส่วนสองดังนั้นเนี่ยผมจัดรูปเขียนใหม่เป็น root ห้าแล้วก็ x ยกกำลังไม่ใช่สิ root ห้า แล้วก็ x ยกกำลังจากหนึ่งส่วนสองไปแล้วในเขียนผิดแล้วก็จะเป็น root ห้าแล้วก็ x ยกกำลังจากหนึ่งส่วนสองเนาะ พอถัดมาตรงนี้จะเป็นลบด้วยเศษหนึ่งส่วน root ที่สี่ของ x นะครับตรงนี้ก็ต้องจัดรูปต่อดีนิดนึงแล้วการที่เดี๋ยวผมดูอย่างนี้ก่อนละกันก็คือ root ที่สี่ของ x เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เรามี root ก็คือการที่เลขชี้กำลังเนี่ยจะเป็นเศษส่วนนะครับ root ที่สี่ของ x ก็จะเป็น x ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสี่ไป แล้วก็การที่เรามีเลขยกกำลังอยู่ที่ตัวส่วนตรงนี้มันคือการที่เลขชี้กำลังเป็นลบนะครับดังนั้นตรงนี้ก็จะเขียนใหม่ได้เป็นลบ x ยกกำลังลบเศษหนึ่งส่วนสี่ตรงนี้ไปสังเกตว่าถ้าเรามองย้อนกลับไปนะการที่เรามี x ยกกำลังลบหนึ่งส่วนสี่เนี่ยคือการกลับเศษเป็นส่วนเนาะก็จะได้เป็นเศษหนึ่งส่วน x กำลังสี่ไปแล้วก็ x ไม่ใช่เศษ x กำลังเศษหนึ่งส่วนสี่แล้วก็ x กำลังหนึ่งส่วนสี่ตรงนี้ก็จะเป็น root ที่สี่ของ x ส่วนพจน์สุดท้ายตรงนี้ root ที่สามของ x กำลังสองเนี่ยเราก็ใช้เอกลักษณ์สุดท้ายเนาะเรามี root ที่สามอยู่ดังนั้นไอ้ตัวเลขสามตรงนี้มันก็จะกลายมาเป็นตัวส่วนของเลขชี้กำลังไปจะเป็น x กำลังสองส่วนสามตรงนี้เนาะ ซึ่งสังเกตว่าตอนนี้ก็จะอยู่ในรูปที่เราสามารถ diff ได้แล้วนะครับเราเขียนแต่ละก้อนตรงนี้ให้เป็น x ยกกำลังอะไรสักอย่างอยู่ดังนั้นเราก็จะสามารถ diff แต่ละก้อนตรงนี้ได้แล้ว สังเกตว่าตรงสีดำตรงนี้ผมยังไม่ได้เริ่ม diff เลยนะเราแค่จัดรูปเพื่อให้มันอยู่ในรูปที่ diff ได้นะครับคือรูปที่ diff ได้เนี่ยเป็นก้อนสีม่วงตรงนี้เป็น x ยกกำลังอะไรสักอย่างส่วนรูปแบบหนึ่งส่วน x หนึ่งส่วน x กำลัง n อะไรตรงนี้รูท x อะไรเงี้ยเป็นรูปที่ยัง diff ไม่ได้ ทีนี้ถ้าเราจะ diff ตรงนี้โอเคตรงนี้ เรา diff ตรงนี้ปุ๊บสังเกตว่าเราจะมีเราก็ทำเหมือนเดิมนะแต่ละก้อนเราก็ diff แยกกันแล้วก็ค่อยจับมาบวกลบกันทีหลังนะครับเราจะมี root ห้าเป็นค่าคงที่ที่คูณกับอะไรสักอย่างอยู่ดังนั้น root ห้าเนี่ยก็จะอยู่ของมันอย่างนั้นจะเป็น root ห้าเดี๋ยวใส่สีส้มให้ด้วย แล้วก็ x กำลังหนึ่งส่วนสองตรงนี้ diff แล้วก็จะได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสองเราดึงเลขชี้กำลังตรงนี้ลงมานะครับแล้วก็เราจะเอาหนึ่งเนี่ยไปลบออกจากเลขชี้กำลังตรงนี้ซึ่งหนึ่งส่วนสองลบหนึ่งเนี่ยก็จะได้เป็นลบจากหนึ่งส่วนสองไป โอเคพอถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นเราดึงลบหนึ่งส่วนสี่ลงมานะก็จะเป็นลบหนึ่งส่วนสี่นะครับแล้วก็จะเป็น x ยกกำลังทีนี้พอเราเอาหนึ่งไปลบออกจากลบหนึ่งส่วนสี่เนี่ยก็จะได้เป็นลบห้าส่วนสี่นะแต่ผมขอทวนข้างๆตรงนี้ ลบหนึ่งส่วนสี่ลบหนึ่งเนี่ยก็คือจะเป็นลบหนึ่งส่วนสี่แล้วก็ลบสี่ส่วนสี่ ตรงนี้จะได้เป็นลบห้าส่วนสี่ไปก็จะเป็น x ยกกำลังลบห้าส่วนสี่เนาะ แล้วก็พจน์สุดท้ายตรงนี้ก็จะได้เป็นสองส่วนสามเนี่ยเราดึงลงมาก็จะเป็นสองส่วนสามแล้วก็คูณกับ x ยกกำลัง พอเราเอาเลขชี้กำลังตรงนี้ไปลบหนึ่งนะก็จะได้เป็นลบเศษหนึ่งส่วนสามไปนะครับเป็น x ยกกำลังลบหนึ่งส่วนสามเนาะอ่ะโอเค เดี๋ยวตรงนี้อ่ะผมไหนๆก็ไหนๆแล้วเราจะรูปผมจะรูปต่อให้ดูด้วยละกันก็คือว่า ก้อนแรกตรงนี้เราจะมีรูทห้าส่วนสองนะครับแล้วก็ x ยกกำลังลบหนึ่งส่วนสองเนี่ยการที่เลขชี้กำลังเป็นลบคือการกลับเศษเป็นส่วนก็จะเป็นคูณกับเศษหนึ่งส่วน x ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองนะ ก้อนที่สองตรงนี้เรามีลบเจอลบเป็นบวกก็จะเป็นบวกด้วยเศษหนึ่งส่วนสี่แล้วก็ตอนนี้เลขชี้กำลังของ x เนี่ยเป็นลบเหมือนเดิมก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วน x ยกกำลัง เศษห้าส่วนสี่แบบนี้ไปนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายตรงนี้ก็จะมีเศษสองส่วนสาม x ยกกำลังลบหนึ่งส่วนสามเนี่ยก็จะเป็นเศษสองส่วนสามนะ แล้วก็จะคูณกับเศษหนึ่งส่วน x กำลังเศษหนึ่งส่วนสามแบบนี้ไปนะครับการที่เลขชี้กำลังเป็นลบเหมือนเดิมนะเราก็จะกลับเศษเป็นส่วนแล้วก็ ตรงนี้เราก็จะรูปต่อได้อีกตัวแรกเนี่ยจะเป็นรูทห้าส่วนสองแล้วก็ x กำลังหนึ่งส่วนสองตรงนี้คือ root x นะครับดังนั้นตรงนี้ก็จะเป็นคูณกับสอง root x แบบนี้ไป พอถัดมาตรงนี้ x กำลัง root ไม่ใช่สิ x กำลังห้าส่วนสี่เนี่ยจะเป็น root ที่สี่ของ x กำลังห้านะครับจะเป็น root ที่สี่ของ x กำลังห้านะแล้วก็ตัวสุดท้ายตรงนี้เราก็จะมีว่าตัวส่วนของเราเนี่ยจะเป็นสามคูณกับ x กำลังหนึ่งส่วนสามก็จะเป็นสามแล้วก็คูณกับ root ที่สามของ x แบบนี้ไปนะครับจะเป็น root ที่สามของ x นะ อ่ะตรงนี้ก็จะเป็นคำตอบของข้อ D ตรงนี้ไปเนาะ